สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ คลิปนี้นำทุกท่านเข้าสู่แปลงมันสำปะหลังนะครับ เราจะมาดูมันสำปะหลังต้นเล็กๆนะครับ นี่ต้นขนาดนี้นะครับ เหลืองตีนเต่านะครับ คือแปลงนี้ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ คือไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ เราจะรองพื้นนะครับ แปลงนี้นั้นก่อนจะปลูกนะครับ บ่าวชนก่อนจะปลูก ก็รองพื้นด้วยมูลหมูอัดเม็ดนะครับ ไร่ละ 2 กระสอบนะครับ แล้วก็ใช้ปูนขาวโดโลไมต์นะครับ ไร่ละ 2 กระสอบเหมือนกันนะครับ ที่เราหว่านก่อนที่จะยกร่องปลูกนะครับ ลำเลยไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ฉีดน้ำหมักมูลหมูแค่หนึ่งรอบนะครับ อัตราการเน่านั้นถือว่าลดลงอย่างมากนะครับ อัตราการเน่านั้นลดลงเยอะเลยทีเดียว แต่ก่อนเน่านะครับ สำหรับในแปลงนี้นะครับ ในคลิปนี้จะมาดูนะครับ ลำเล็กๆแบบนี้นะครับ หัวจะมีขนาดไหนกับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ สำหรับในแปลงนี้นะครับ ใส่เฉพาะรองพื้นด้วยมูลหมูอัดเม็ดนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำหมักมูลหมูนะครับ แค่หนึ่งรอบนะครับ ต้นเล็กๆนะครับ เตี้ยๆขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ ว่าจะมีหัวขนาดไหน เราก็มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวชนด้วยนะครับ ตามมาดูนะครับ นี่จะพาทุกท่านมาดูนะครับ นี่ดินร่วนเต็มที่นะครับ นี่ ดินโป่งมากนะครับ นี่นะครับ คือหัวมันเหลืองตีนเต่าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ใส่แค่รองพื้นด้วยมูลหมูอัดเม็ดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปูนขาว อัตราการเน่านั้นหายนะครับ หายไปเยอะนะครับ ไม่ค่อยเน่านะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นั้นเน่าเยอะนะครับ ที่ผ่านมาเน่าเยอะนะครับ แต่สำหรับในปีนี้ถือว่าอัตราการเน่านั้นลดลงนะครับ รักษาอาการเน่าได้ดีนะครับ สำหรับปูนขาวโดโลไมต์ทำให้ดินร่วนนะครับ ดิน โป่งนะครับ นี่ดินร่วนนะครับ มันแตกราก แตกแขนง แตกหัวไปได้ดีนะครับ นี่คือการแช่ด้วยน้ำหมักหกพลังนะครับ การแช่ด้วยสูตรหกพลังของบ่าวซนนะครับ ที่ทำให้หัวดกขนาดนี้นะครับ คือแช่ด้วยกะปินะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง ผงชูรส น้ำปลานะครับ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นมเปรี้ยวนะครับ ที่เราใช้แช่ก่อนที่จะปลูกนะครับ หัวก็ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าใช้ได้การนะครับ กับการที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย และก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับ หญ้าก็รกนะครับ สำหรับในแปลงนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ กับนี่ลำเล็กๆนะครับ ของมันเหลืองจีเต่านะครับ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ชอบให้กดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ